สวัสดีครับ Lucky Used Car รถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Camry สองจุดสี่ Hybrid รถปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เปลี่ยนแบต Hybrid มาใหม่เรียบร้อยแล้ว เครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กว่ากิโล ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส เครื่องยนต์ เกียร์ ช่วงล่างสมบูรณ์ ภายในสวย เอกสารครบพร้อมโอน ราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถอยู่ลาดพร้าวกรุงเทพ สนใจติดต่อฝ่ายขายได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ให้ไว้ท้ายคลิปเลยครับ